สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมื่อวานเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่า ลืมเอาโทรศัพท์ไป ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในป่าปรามนะคะ ตามยายมา
เดินมาเที่ยว
เดินมาเที่ยวนะคะยายบอก <laughs> ก็อยู่กับในช่องน้ำหวานแชร์แนลนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ เดินมาจากบ้าน ก็ ไม่ไกลมากนะคะ นี่ค่ะในป่าปาม อยู่ที่ไหนนะยาย สวีนะคะ ยังอยู่สวีวันนี้กลับนะคะ ไม่รู้กลับตอนไหนนะคะ ก็นี่เลยค่ะ นี่ค่ะเดินไปเลย อากาศแบบโอ้ย เย็นมากเลยเนาะ ก็พามาชมนะคะ ก็คลิปมันเป็นใช้กล้องแบบใช้กล้องแอปมันก็จะจบภายใน3 นาที ก็ไวมากเลย แต่เราก็ต้องทำไปเลยนะคะเพราะว่านี่เลย นี่อุดมสมบูรณ์หน่อย นั่นก็จะเป็นถนนนะคะ ก็มีหลายคลิปเพิ่งจะ3คลิปที่ลงนะลงเมื่อวานไป2คลิป วันนี้อีก1คลิปนะคะ นี่เลยค่ะ ดูกันเลยนะ ค่ะ <laughs> นี่เริ่มเย็นสบายเลยไง เนาะ ยายเดินมาเที่ยวหรือยายเดินไปใส่เนี่ย
จะไปบ้านนางม้วย
อ๋อสิไปบ้านไผก็บ่ฮู้นะจ๊ะ
ไปบ้านพี่หมวย
บางคนก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าเฮาพูดภาษาอีสาน บางคนก็เข้าใจเนาะ ถ้าเกิดเฮาก็เกิดที่นี่ นี่นะคะเดินไปคลิปก็ใกล้จะจบแล้ว2 นาที 26 37นะ37โทษทีนะคะ เดินไปเลย โอ้ยอุดมสมบูรณ์มาก เป็นป่าปรามนะคะ คลิปก็จบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปหน้าอีก